สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะ ลงโปรแกรม SolidWorks Electrical นะครับ จะมีเรื่องแรกนะครับที่ต้องทำก็คือจะมีในเรื่องของการเปลี่ยน Region Language นะครับที่นี่ โดยการที่เข้ามาที่ Control Panel ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ Region นะครับ and Language นะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องเข้าไปเปลี่ยนในส่วนของ format ให้เป็น United States English ก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้เป็น format United States นะครับ English United States ที่นี่ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราใช้เป็น format ไทยหรือ format อื่นเนี่ย ในส่วนของ Library โปรแกรมเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เอาละ นะต้องเปลี่ยนเรียบร้อยก่อนลงนะครับ จากนั้นส่วนต่อมานะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี element ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะให้เราอัปเดตนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน library นะครับ ก็จะมีที่นี่นะครับที่แรกคือ cable reference ที่นี่นะครับ ให้เราลองคลิกเข้ามานะครับ คลิกซ้าย ทีนี้นะครับก็จะมี local content อยู่นะครับที่ตรงนี้ นะ ให้เราคลิกเข้ามานะครับ นี่คือ part ที่ยังไม่ ทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของ cable นะครับ ก็เราเพียงแค่ Ctrl Select แล้วก็ Ctrl A ครับ เลือกทั้งหมดแล้วกด Open เพื่ออัปเดตนะครับ ก็รอให้เขารันจนหมดนะครับ และอีกที่หนึ่งนะฮะก็จะมีที่นี่ครับในส่วนของ Manufacturer Part นะครับ ให้เราคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีที่นี่นะฮะที่ Local Content อีกเช่นกันนะครับ ที่นี่ครับก็จะมีเยอะเลยนะครับ ให้เรากด Ctrl A ครั้งหนึ่งนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วกด Open นะครับ สำหรับที่ Online Content นะครับ ก็รอตรงนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าตรงนี้ผู้ใช้นะครับ ใช้เป็น Serial นะครับ จากทาง SolidWorks โดยตรงนะครับ จะสามารถใช้งานที่นี่ได้นะครับ โดยการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ Register ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อย่างผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ SolidWorks Electrical Portal ให้เลือกใช้นะครับ ก็จะมี พวก ส่วนของงานไฟฟ้า 2D นะครับ แล้วก็มี 2D Model นะครับที่นี่ เราลองเข้าไปดูส่วนของ 2D นะครับ อย่างผมนี่ผมได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับทีนี้ผมกด Enter นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของหน้า Portal ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราอาจจะไปดูที่ Catalog นะครับ ทีนี้เราก็มารีวิวดูนะครับ ก็จะมีส่วนของนะครับ Content อยู่ที่นี่เราสามารถ Search ได้นะครับ แล้วก็จะมี Customize ในเรื่องของวันที่ที่เขาอัปเดต part นะครับ ก็มาดูแต่ละยี่ห้อนะครับที่มีอยู่นะครับ ก็ ABB นะครับยี่ห้อยอดนิยม เนี่ยก็จะมี part ต่างๆนะครับ ให้เราดาวน์โหลดอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งแบบที่ต้องมีค่าใช้จ่ายและก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ commonly request library นะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี symbol library ที่นี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีส่วนของ hydraulic นะฮะ pneumatic hydraulic ทีนี้เรามารีวิวดูนะครับ แต่ละยี่ห้อ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นี่ครับ 3D Content Central นะครับ ก็จะเป็นเว็บที่ให้เราดาวน์โหลดใช้งาน part นะครับ ซึ่งก็จะมีคนอัพ part ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็เราอัปโหลดขึ้นไปเพื่อให้คนอื่นใช้งาน part ของเราได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับ ในการดีไซน์งานได้เยอะเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี part อยู่เยอะแยะมากนะครับ ตรงนี้ ให้เราลอง search ดูนะครับที่นี่นะ แล้วครับ ทีนี้ถ้าหากว่าโหลดต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพร้อมใช้งานตาม Exercise ที่ผมได้ทำไว้ทันทีเลยครับผม